พระอริยสงฆ์รูปที่ 8 หลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกองเพล ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู พระเดชพระคุณ หลวงปู่ขาวอนาลโย เป็นพระอริยเจ้าที่ได้ชื่อว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่ง ท่านเป็นผู้มีใจเด็ดเดี่ยว มุ่งมั่นในเป้าหมาย มีเมตตาธรรมเป็นเลิศ สง่างามประดุจช้างสาร ท่านมีอดีตชาติเกี่ยวพันกับช้าง ในยามท่านธุดงค์เข้าไปในป่า ช้างหัวหน้าฝูงมักจะเข้ามาคารวะท่าน ท่านรู้ภาษาสัตว์ และสัตว์เหล่านั้นก็รู้จักภาษาของท่านเป็นอย่างดี มูลเหตุที่ท่านออกบวชนั้น เกิดจากภรรยาของท่านมีชู้ เมื่อท่านได้พบภาพที่อุจจาดบาดตาบาดใจระหว่างชายชู้กับภรรยาชั่ว ท่านได้เงื้อดาบสุดแรงเกิด หมายจะห้ำหั่นฆ่าฟันชายชู้ และภรรยาให้ตาย แต่ด้วยสาวกบารมีญาณมากระตุ้นเตือนจิตวิญญาณ ทำให้ท่านเกิดจิตเมตตา ท่านจึงหันหลังให้ทางโลกอันโสมม แล้วบ่ายหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดในพรรษาที่ 17 ที่เสนาสนะป่ากลางทุ่งนา บ้านโลงคอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเกิดในวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2431 ณ บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นบุตรของนายพั่ว และนางรอดโครถา อุปสมบทเป็นพระมหานิกาย ในวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2462 ณ วัดโพสี บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ท่านได้ยติเป็นพระฝ่ายธรรมยุตในวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2468 ณ วัดโพธิสมภรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโลเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์บุญปัญญาวุโธเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในปีพุทธศักราช 2501 เป็นต้นมา ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดถ้ำกองเพล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ท่านละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 สิริอายุได้ 94 ปี 4 เดือน 18 วัน 57 พรรษา